Hi everybody, how are you today? Welcome to my phonics class. Today we are going to go to the next thing about the letter I that work as vowel. Last time I told you about how we can pronounce the letter I when it work as vowel. ครั้งที่แล้วครูก็ได้บอกนักเรียนไปแล้วนะคะว่าตัว I นะคะที่ทำหน้าที่เป็นสระสามารถออกเสียงได้ทั้งหมด 3 แบบแล้วเราก็ได้จดบันทึกและฝึกอ่านเสียงที่ 1 ไปแล้วคือเสียง อีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปที่เสียง I หรือเสียง I ซึ่งเป็นเสียงยาวเนี่ยนะคะ และก็เสียง E นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่อันนี้เราออกเสียงไปแล้วเนาะ เป็นเสียงสั้น I ที่ออกเสียงอี วันนี้นะคะเราก็จะมาที่ I ที่ออกเสียง I หรือ I นะคะ Everybody, let's take a look at the second one. ข้อ 2 ก่อนนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ Kite, kite ออกเสียงตัวสะกดหรือเสียงท้ายให้ชัดๆนะคะ Kite, kite. Find, find. Child, child. Mind, mind. Hide, hide. Right, right. Kite, kite. Bite, bite. Night, night. Light, light. Bike, bike. Like, like. Wife, wife. Life, life. Ice, ice. Rice, rice. Size, size. Wise, wise. High, high. Tie, tie. File, file. Tile, tile. Wine, wine. Pine, pine. Okay, this is how we can pronounce the letter I as I หรือ I นะคะ ต่อไปค่ะเราจะมาดูที่เรื่องของตัว I ที่ออกเสียง E กันบ้าง มันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคำศัพท์ที่เป็นคำทั่วๆไปมีน้อยจะเป็นชื่อคนซะส่วนใหญ่ หรือว่าชื่อเมือง ชื่อสถานที่นะคะ จะค่อนข้างเยอะกว่านะคะ โอเค เรามาดูกันมีแค่นี้ก็แค่นี้เนาะ ski, Ski เห็นไหมคะ ตัว I ออกเสียง E นะคะ Spaghetti spaghetti Pepperoni pepperoni ครูคิดว่านักเรียนรู้จักสกีกับสปาเกตตีเป็นอย่างดีนะคะ แต่ pepperoni เนี่ยก็คือเป็นเนื้อนะคะที่เป็นเนื้อคล้ายๆไส้กรอกอะค่ะที่เขาชอบเอามาวางไว้บนพิซซ่านะคะ Okay, today I want you to write these words into your phonics notebook and practice and then record your video when you read these words and send me in the group line. วันนี้นะคะครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ จดบันทึกหน้านี้ลงไปนะคะ แล้วก็ไปฝึกอ่านออกเสียงนะคะ นักเรียนสามารถกดมา กดย้อนฟังครูออกเสียงได้นะคะ ตอนครูสอนก็ให้พยายามออกเสียงตามไปด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้แล้วนะคะ เราก็ค่อยมาอัดวิดีโอนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ Okay, this is all for today. Thank you for your watching. See you again next time. Goodbye.